โอเคครับทุกคนตอนนี้นะฮะเราก็ได้เข้ามาข้างในกันแล้วนะครับส่วนแรกเลยละกันนะครับผมเข้ามาก็จะเจอเป็นในโซนของนั่งเล่นนะครับผมนั่งเล่นดูทีวีอะไรประมาณนี้นะครับผมนี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นส่วนของข้างหน้านะฮะก็จะมีโซฟานะครับผมแล้วก็ตู้เย็นนะฮะจะเป็นประมาณนี้นะครับผมโอเคครับผมแล้วก็ฝั่งนี้นะฮะฝั่งนี้จะเป็นในส่วนของพวกทีวีนะครับผมแล้วก็จะมีโน้ตบุ๊กหนึ่งเครื่องนะไว้ต่อดูหนังนะครับผมนี่ตรงนี้ก็ขยะรกๆหน่อยนะยังไม่ได้เก็บนะครับผม โซนข้างหน้านะจะมีประมาณนี้นะครับตรงนี้นะจะเป็นมุมทำงานของผมทั้งหมดนะฮะตรงนี้จะเป็นในส่วนของห้องนอนนะฮะก็เดี๋ยวไว้มารีวิวให้ดูทีหลังละกันนะครับผมตรงนี้จะเป็นกำแพงกั้นนะครับทุกคนตรงนี้จะไว้ให้น้องนะฮะน้องหมานะครับผมน้องหมาโอเคครับอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของโต๊ะคอมนะฮะมาดูกันเลยว่ามีอะไรบ้างอันนี้ก็จะเป็นไฟนะคือผมจะไว้เปิดตอน live stream นะฮะอันนี้เป็นไมค์ธรรมดานะครับผมไมค์ธรรมดานะฮะอันนี้ก็จะเป็นขาตั้งกล้องนะตอนนี้ใช้ถ่ายอยู่นะครับผมก็จะมีไฟเล็กๆนะครับผมไมค์อันนี้ผมจะไว้ stream เล่นเกมนะฮะแต่ว่าไมค์นี้ผมจะไว้ตอนเปิดเพลงนะฮะอันนี้ก็จะเป็นคีย์บอร์ดนะครับ Corsair นะครับทุกคนอันนี้คีย์บอร์ดของ Corsair นะแล้วก็เมาส์เมาส์ก็ Corsair เหมือนกันนะครับอันนี้นะผม sound card นะ sound card ของ MIDI Plus นะครับผมอ่านผิดขออภัยนะภาษาอังกฤษไม่ค่อยแข็งแรงอะภาษาไทยนี่ไม่ได้เลยครับผม นี่หูฟังหูฟังก็มีสองอันนะอันนี้จะเป็นหูฟังเป็นของ Pioneer นะครับ Pioneer อันนี้ก็จะเป็นหูฟังทั่วไปนะครับผมของ Logitech นะครับผมรุ่นเอ่อ จี เจ็ดสามสาม นะครับทุกคนอันนี้จะเป็นเครื่อง ดี เจ ของเรานะ controller นะครับผมนี่นี่ตรงนี้ก็จะมีเอ่อโน้ตบุ๊กนะครับผมตรงนี้ก็ส่วนของหน้าบ้านแล้วก็เก้าอี้นะเก้าอี้ของ Andaseat นะครับผม Andaseat นะนี่นะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ โอเคครับแล้วก็สเปคคอมที่ถามเข้ามากันเยอะมากนะครับผมว่ามีอะไรบ้างนะโอเคครับผมก็สเปคคอมนะ ซี พี ยู นะครับผมเป็นของ เอ เอ็ม ดี นะครับ Ryzen เจ็ด นะครับผมเป็นของ Ryzen นะเอ่อการ์ดจอนะครับการ์ดจอก็เป็นของ GeForce อาร์ ที เอ็กซ์ นะครับผมสามศูนย์เจ็ดศูนย์นะรุ่นรุ่นรุ่นนี้นะฮะ นี่นะครับผมรุ่นนี้นะโอเคแล้วก็แรมนะแปดจิกนะครับผมสองตัวก็เป็นสิบหกนะฮะผมใส่สองตัวนะฮะแล้วก็จะมีเป็นชุดน้ำนะครับผมแต่ว่าเป็นชุดน้ำปิดนะครับเป็นชุดน้ำปิดนะเมมบอร์ดเมมบอร์ดจำไม่ได้แล้วนะเดี๋ยวต้องไปรื้อกล่องก่อนนะฮะโอเคครับผมก็สเปคคอมก็น่าจะมีประมาณนี้นะอันนี้ก็น่าจะประมาณ ห้าหก หมื่นนะครับผมยังไม่ค่อยแรงมากนะก็เดี๋ยวไว้อนาคตค่อยอัพนะครับผม โอเคครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับสตูดิโอนะก็ห่างหายไปนานนะผมไม่ได้ลงคลิปเลยยุ่งกับการทำสตูดิโออยู่นะตอนนี้ก็เกือบเสร็จแล้วนะฮะเหลืออีกนิดเดียวเหลือเก็บของนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนละกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะใครอยากให้ผมทำคลิปอะไรนะคอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ